สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า ทำไมถึงมีคนขยันส่องเรื่องของคุณนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่ง ใน topic ที่ว่า ทำไมถึงมีคนขยันส่องเรื่องของคุณ นะคะ เรามาดูกัน ทำไมถึงมีคนขยันส่องเรื่องของคุณ นะคะ คนคนนี้เขาก็อาจจะมองคุณเป็นคู่แข่ง นะ เขาถึงขยันส่องนะคะ เขาก็อยากจะดูว่านะคุณเป็นยังไงทำอะไรอยู่ตอนนี้นะ บางทีเขาก็เห็นว่าคุณนิ่งๆ ชีวิตคุณนิ่งๆนะ หรือคุณอาจจะไม่ได้แสดงอาการแสดงอะไรออกมามากมายนะ เห็นคุณนิ่งๆ เรียบๆเฉยๆนะคะ เขาก็ขยันส่องเป็นพิเศษนะ อยากจะรู้ ว่าคู่แข่งของเขาเป็นยังไงตอนนี้นะคะ หรือมีใครมาสนับสนุนไหมนะ มีใครมา support หรือเปล่านะคะ เขาส่องก็เพื่อที่จะ หาทางที่จะเอาชนะคุณ นะ ในอนาคตเขาก็อยากที่จะอยู่เหนือคุณด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่นนะ มุ่งมั่นแล้วก็ นะ ถ้าเขาคิดว่าคุณเป็นคู่แข่งเขาก็อยากที่จะเอาชนะ ส่องไปก็เพื่อจะไปวางแผนการนะคะ ว่าจะอะไรยังไงกับคุณดีนะคะ ที่จะทำให้อยู่เหนือคุณ ส่องไปก็เครียดไปด้วยนะ ว่าจะรับมือกับคุณยังไงไหวนะ เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาเห็นว่าคุณราบเรียบนะคะ คุณมีอะไรหรือเปล่านะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฮึกเหิมนะ เป็นคนที่แข็งแกร่ง นะ เป็นคนที่ไม่ได้สนไม่ได้แคร์ใคร คำพูดคำจาก็พูดออกมาจากใจนะคะ นะ พูดแบบตรงๆนี่แหละ ไม่สนว่าจะไปทิ่มทะลุหัวใจใครก็ตาม นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห้าวอยู่ในตัวพอสมควรเลยนะ มีจุดยืนของตัวเอง ก็ถ้าเขาจะมองคุณเป็นคู่แข่งก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ นะ เขาเองก็รู้สึกแบบนั้น ก็เลยต้องขยันส่องเรื่องของคุณอยู่นะคะ ทีนี้ เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คนคนนี้ที่เขา ซุ่มนะคะ ที่เขาซุ่มส่องคุณอยู่นะเขาก็พยายามที่จะทำยังไงให้ ตัวเขาเด่นนะคะ จะทำยังไงให้ตัวเขาเด่นเสมอกับคุณหรือเด่นกว่าคุณ นะ เขาก็พยายามที่จะหาวิธีนะโดย อยากที่จะส่องดูจากคุณนี่แหละว่านะคุณ เป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ตัวเขาเมื่อเขาได้ไปส่องเขาก็ยิ่งจะน่าจะรู้สึกว่าผิดหวังเหมือนกันนะคะ รู้สึก ท้อแท้รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าคุณก็น่าจะเด่นล้ำเกินเขาไปมากมายนะตัวเขาก็ยังแทบที่จะมาเทียบกับคุณไม่ได้ แข่งกับคุณไม่ได้นะคะนะเพราะเขา มีทรัพยากรอยู่ในตัวน้อยมากนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ อยากที่จะท้านะท้าประลองนะแบบเงียบๆของเขานี่แหละนะคะนะอาจจะอยากจะแข่งนะแข่งบุญแข่งวาสนากับคุณนี่แหละนะคะนะแต่ว่านะคุณไปไกลแล้วนะชีวิตคุณมีความมั่นคงมีความปัง อยู่ในตัวเองด้วยนะคะน้ำมันก็เหมือนกับเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆของเขานะที่จะเอาชนะคุณได้นะแต่เขาก็มีความพยายามนะคะพยายามมากนะใช้วิธีการต่างๆมากมายหลากหลายที่จะทำให้ตัวเองนะพังอาจขึ้นมาอยู่เหนือคุณนะคะส่วนตัวคุณนะไพ่ออกมาบอกคุณว่าเมื่อเจอคนแบบนี้ ก็จะทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองรอดนะคะก็คือจะต้องทำอะไรที่มันไม่ผิดนะคะนะสิ่งที่คุณทำจะต้องไม่ผิดกฎไม่ผิดหลักต่างๆนะกฎเกณฑ์กติกาต่างๆของสังคมนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องและจะต้องมีความเป๊ะเวอร์ด้วยนะคะนะเพื่อว่านะคนคนนี้นะเขาอาจจะหาช่องหาทางนะที่จะทำยังไงจัดการอะไรยังไงกับคุณนะอย่างน้อยถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะในเรื่องนี้เขาทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะเขาจะมีความคิดเห็นอะไรที่ขัดแย้งกับคุณนะเขาก็จะเสียเปรียบเพราะว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะนะคุณก็จะได้รับความเชื่อถือจากคนอื่นส่วนเขาก็จะไม่ได้รับอย่างนั้นนะคะนะเขาทำอะไรมันก็จะทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคนอื่นไม่ได้ให้ค่าเขาไม่ได้ให้ความเชื่อถือจากเขาแต่ก็ระวังนะคะคนแบบนี้นะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะคะเขาก็จะเอาทุกวิถีแหละนะที่จะทำให้เขาสำเร็จสมหวังนะคะก็ต้องระวังนะการระวังก็คือทำอะไรให้ถูกต้องนะคะนะเราไม่รู้ว่าคนที่แอบซุ่มแอบส่องเนี่ยเขาจะทำอะไรเราบ้างนะแต่เราทำตัวเราให้ดีนะคะก็คือไม่มีอะไรที่ผิดนะคะแล้วก็ทำไปตามปกตินั่นแหละแต่ก็อาจจะต้องใช้เซนส์ดูด้วยนะคะว่าจับสังเกตนะคะว่าตอนนี้นะมีใครอะไรมายังไงหรือเปล่าก็จะได้ยิ่งระวังตัวให้ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง ใน topic ที่ว่า ทำไมถึงมีคนขยันส่องเรื่องของคุณนะคะเรามาดูกัน ทำไมถึงมีคน ขยันส่องเรื่องของคุณนะคะ คนคนนี้นะเขามาส่องแบบเรื่อยๆมาซุ่มมาส่องคุณอยู่แบบนั้นนะเพราะว่าเขาก็อาจจะต้องการรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะนะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยนะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะนะแต่เขาก็มีความสนใจในตัวคุณนะเขาไม่รู้นะคะว่าคุณเป็นยังไงนะคุณคิดยังไงคุณอะไรยังไงนะคะนะในเมื่อคุณไม่ได้เปิดให้เขาเข้าไปเขาก็เลยต้องขยันส่องนะส่องอยู่ตลอดเวลาส่องอยู่เป็นประจำเลยนะเพราะเขารู้สึกดีกับคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะนะแต่เมื่อคุณไม่ใช่จะเปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆนะเขาก็เลยต้องใช้วิธีส่องแบบนี้นะส่องไปก็เจ็บไปนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเข้าหาเข้าถึงตัวคุณได้แบบไหนก็ได้แต่ใช้วิธีส่องนี่แหละนะคะเขารู้สึกหลงเสน่ห์ ลึกลับของคุณนี่แหละนะคะคุณมีเสน่ห์แบบที่เรียกว่านะเขาก็อยากที่จะนะเข้าใกล้เข้าหาเข้าชิดคุณนะคะนะเสน่ห์ลึกลับของคุณนะทำให้เขาอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะอาจจะเพ้อไปเลยนะ ส่องไปด้วยเพ้อไปด้วยนะหลงเสน่ห์ไปด้วยนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณนะแต่ยังไม่รู้หรอกว่าหนทางนี้นะคะมันจะเป็นยังไงนะมันจะไปยังไงจะได้ขนาดไหนนะคะนะเขาอยากที่จะดูแลคุณแล้วก็อยากที่จะให้คุณดูแลเขานะคะก็ต่างคน ก็ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในเบื้องต้นเป็นแบบนั้นนะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คนคนนี้นะคะเขาก็ อาจจะเป็น เจ้าใหญ่ในโตนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีสูงนะดังนั้นนะการที่จะเข้าหาเข้าถึงตัวคุณด้วยเขาก็มีมาดมีฟอร์มด้วยแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงด้วยน้ำมันก็เลยต้องใช้วิธีการส่องนี่แหละนะคะนะเขาส่องไปเพื่อเขาอยากที่จะทำความรู้จักคุณให้มากยิ่งขึ้น นะ แต่นะคะไม่คุณก็เขาสลับกลับฝั่งกันได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะก็อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะมันก็เลยนะเป็นได้แค่การส่องนะก็น่าจะเป็นฝั่งเขานะคะเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาชุ่มชื่นหัวใจนะคุณเป็นความสุขอันใหญ่หลวงของเขานะ คุณเองคุณก็น่าจะมีเซนส์ในการรับรู้ได้นะคะว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกๆกับคุณอยู่นะไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่งแห่งหนเป็นคนมีอำนาจบารมีหรือไม่นะคะแต่คนนี้ก็จะเป็นคนที่มีมาดมีฟอร์มนะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะนะเขา จริงๆแล้วนะเขามีความคุกรุ่นมีความหัวร้อนใจร้อนอยู่ข้างในมากนะแต่ว่าเขาก็จะทำให้ตัวเองเสียฟอร์มไม่ได้นะคะเพราะเขามีมาดมีฟอร์มมีทรงของเขาอยู่นะอาจจะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเรื่องที่เป็นหน้าตาทางสังคมของเขานะดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีส่องนะคะนะส่วนตัวคุณนะไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าถ้า เขานะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคุณก็จะต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะนะดีกว่าที่นะถ้าคุณตอบรับเขาไปแล้วนะจะมาเสียใจในภายหลังนะคะนะคุณก็ต้องศึกษาเขาให้ดีเลยทีเดียวนะปัญหาอุปสรรคมันมีเยอะนะคะถ้าอาจจะได้เริ่มต้นกันไปแล้วนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้นนะก็ให้คุณคิดพิจารณาไตร่ตรองในเรื่องนี้ให้เป็นอย่างดีเลยนะคะนะถ้าจะ รู้จักกันเป็นเรื่องธรรมดาก็ธรรมดานะแต่ถ้าจะข้องเกี่ยวมีความสัมพันธ์ก็จะต้องระวังนะคะระวังตั้งแต่ การที่จะมาเริ่มต้นกันแล้วนะคะมันไม่ควรที่จะเกิดจะมีขึ้นมานะคะนะอย่าเพิ่งใจเร็วนะคะอย่าเพิ่งรู้สึกว่านะมันมีโอกาสเข้ามาก็รีบไขว่คว้านะคะนะคุณต้องดูก่อนนะว่าเขาระดับนี้แล้วเขาก็น่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วแต่ถ้านะเขาไม่มีแต่คุณมีก็ยิ่ง พึงตระหนักไว้ นะคะว่านะคุณก็ไม่ใช่คนที่ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคะ นะแต่ถ้าดูแล้วนะคะส่องลงไปเขาก็ส่องคุณนะคุณก็ส่องเขานะคะดูลงไปอย่างลึกซึ้งแล้ว ต่างคนต่างไม่มีใครนะคะก็สามารถที่จะ สานสัมพันธ์กันไปได้นะคะนะอยู่ที่ว่านะจะต้องดูให้ดีๆซะก่อนนะคะนะ ทั้งสองคนก็ต้อง นะมี ถ้ามีมาแล้วนะต้องสะเด็ดน้ำซะก่อนนะจะต้องมีความโสดนั่นเองนะคะมันก็ถึงจะไม่ต้องมานั่งเสียใจในการกระทำในภายหลังนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม ใน topic ที่ว่า ทำไมถึงมีคนขยันส่องเรื่องของคุณนะคะเรามาดูกัน ทำไมถึงมีคนขยันส่อง เรื่องของคุณ นะคะ เพราะว่า คนคนนี้นะเขา มีความลุ่มหลงคุณอย่างหัวปักหัวปั๊มนะ ถ้าเขา อยากที่จะเป็นคู่รักคนรักกับคุณนะคะ นะตอนนี้นะมันอาจจะ ได้เป็นคู่รักคนรักกันแล้วนะแต่ว่ามันเกิดการพังขึ้นมานะคะนะหรืออาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่อาจจะเกิดอาการที่เรียกว่านะต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปนะคะแต่เขายังมีเยื่อใยยังลุ่มหลงคุณอยู่มากนะคะก็อาจจะทั้ง รักทั้งแค้นก็ได้นะทั้งลุ่มหลงทั้งโมโหนะคะมีหลายๆอย่างอยู่ในตัวเขานะอารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะสวิงนะคะแล้วเขาก็มีความที่เรียกว่าหัวร้อนใจร้อนนะมีความอยากจะรู้อยากจะเห็นความเป็นไปของคุณนะเพราะว่าคุณก็อาจจะหลีกลี่หนีหน้าไปไกลแล้วนะคะนะหรืออาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วก็ได้นะคะนะซึ่งเขาก็ยิ่งมีความโมโหโทโสหัวร้อนใจร้อนนะเขา ไม่อยากให้คุณไปมีความสุขกับคนอื่นนะคะนะเขาจะเรียกว่าห่วงก้างอยู่ก็ได้นะคะนะ เขาเคยมีความสุขสมบูรณ์กับคุณนะคะในเรื่องของชีวิตคู่นะคะนะถ้าคุณจะไปแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ไหวนะเขาพังนะคะนะพังจากการที่มีเรื่องมีราวจากคุณมาแล้วก็จะมาพังรอบสองในเรื่องนี้อีกนะคะ หรือคุณอาจจะไม่ได้ไปมีใครใหม่นะแต่คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะเขาก็ขยันส่องว่าชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า หนทางข้างหน้าอนาคตของคุณนะคะนะ ถ้ามันจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสามคนนะมันก็ไม่ได้นะคะมันก็จะเป็นอะไรที่นะมันเป็นความที่ลมๆแล้งๆนะคะไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้นะคะดังนั้นคุณก็ต้องเลือกนะคะว่านะใครที่จะเป็นคู่รักคนรัก ใครที่จะเป็นได้แค่เพื่อนนะคะคุณจะต้องเลือกนะเพราะว่านะมันก็จะมีคนที่เขาพยายามนะคะก็น่าจะเป็นคนที่เขาส่องคุณนี่แหละนะพยายามที่จะทำยังไงให้มันมีความสุขนะคะทำยังไงที่จะได้คู่กับคุณนะคะนะซึ่ง เขาก็พยายามที่จะส่องแล้วก็จะหาวิธีทางยังไงจะทำแต้มนะอยากที่จะมีความสุขสมหวังกับคุณนะถ้าคุณได้ลงหลักปักฐานกันมาแล้วก็ยิ่งจะ เขายิ่งจะหวังในตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่หนทางยังอีกยาวนานยาวไกลนะดังนั้นคุณก็จะต้องเลือกให้ดีนะคะจะทำให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบสามคนไม่ได้นะคะนะเพราะมันก็จะไม่ได้เกิดผลดีอะไรขึ้นกับคุณนะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือแยกแยะนะคะว่านะใครควรที่จะให้ความสัมพันธ์แค่เป็นเพื่อนนะใครก็จะให้ความสัมพันธ์เป็นแบบคู่รักคนรักนะคะก็เพื่อว่านะคุณจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวนะคุณจะได้นะต่อไปมีอนาคตที่ไม่ต้องยากลำบากมากนะคะเพราะว่านะจะต้องอีกยาวนานเลยเป็นมหากาพย์นะคะเรื่องนี้นะซึ่งนะถ้าตัวคุณช่วยตัวเองในเบื้องต้นมันก็จะดีกว่าที่มันเกิดเรื่องเกิดราวแล้วจะให้ใครมาช่วยนะคะนะทำตัวเองให้มีความหนักแน่นมั่นคงซะก่อนนะคะนะอย่าดึงเอาคนสามคนมาอยู่ด้วยกันนะคะความรักความสัมพันธ์ก็จะต้องมีแค่สองแค่นั้นนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ